สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับสำหรับวิดีโอในวันนี้ผมจะมาพูดถึงศัตรูพืชอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือไรแดงนะครับ ที่อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรและจะป้องกันมันอย่างไรนะครับ ก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าวิดีโอนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาไรแดงนะครับ ซึ่งวิดีโอก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีพูดถึงเรื่องของรากเน่านะครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของความชื้น วิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความแห้งแล้งกันบ้างนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ผมฝากเพื่อนๆนะครับทุกๆคนกด subscribe ช่อง Uncle Bank ผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ ไรแดงคืออะไรนะครับ ไรแดงคือศัตรูพืชอย่างหนึ่ง เป็นแมงนะครับ ไม่ใช่แมลง ซึ่งมันจะมีขนาดเล็กมากๆเลย เป็นจุดสีแดงๆเล็กๆ ตัวนี้เนี่ยไม่มีปีกนะครับ แต่ว่าเขาเนี่ยจะระบาดมากในช่วงของเวลาที่อากาศแล้ง หรือว่ามีความแห้งแล้ง มีความร้อนเนี่ยจะระบาดเป็นพิเศษนะครับ เขาไม่มีปีกบินไม่ได้ แต่ว่าเขาจะแพร่กระจายโดยการที่เวลาที่มีลมพัดมาอย่างนี้เนี่ยเขาจะปลิวไปตามลมแล้วเขาก็ไปเกาะตามต้นไม้ ไรแดงเนี่ยจะมีสีแดงใช่ไหมครับ ตามชื่อของเขาเนี่ยมีขนาดที่เล็กมากๆ แล้วเวลาที่เขาไปติดอยู่ที่ใบไม้ของเราเนี่ยจะใช้ปากของเขานะครับ เจาะลงไปที่ใบไม้ของเรานะครับ แล้วก็ดูดกินน้ำหล่อเลี้ยงของใบทำให้ต้นไม้เนี่ยเกิดการชะงักในการเจริญเติบโต แล้วก็ทำให้ใบนั้นน่ะมีลักษณะเสียก็คือมีสีที่เปลี่ยนไปนะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือว่าจะมีจุดเป็นจุดใบขาวๆจุดๆๆๆๆเลยนะครับ เวลาที่เราเอามือไปเช็ดๆดูแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าใบมันซีดลง แล้วก็สีจุดๆขาวๆนั้นมันไม่ได้หายไปก็คือมันโดนเป็นแผลอยู่ที่ใบอย่างนั้นนะครับ ตั้งข้อสังเกตได้เลยนะครับว่าใบต้นไม้ของคุณต้นนั้นเนี่ยกำลังโดนไรแดง บุกอยู่นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าตรงบริเวณที่คุณตั้งต้นไม้อย่างนั้นอยู่นะมีอากาศแห้ง หรือมีความแห้งค่อนข้างเยอะเนี่ยแล้วก็มีความร้อนด้วยนะครับ มันเป็นโอกาสที่จะทำให้เกิดปัญหาไรแดงเนี่ยแพร่พันธุ์ได้ง่ายนะครับ อย่างผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังประสบปัญหานี้อยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของการทำวิดีโอนี้นะฮะ จะได้มีตัวอย่างให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ผมมีตัวอย่างต้นไม้เนี่ยของผมที่ตอนนี้โดนบุกอยู่ก็คือต้นนี้เลยนะครับ ต้นแก้วสารพัดนึกนะครับ ต้นนี้เนี่ยโดนบุกมาแล้วรอบนี้รอบที่สองแล้วนะครับ และพอดีว่าเขากำลังมีปัญหาก็เลยเอาเป็นตัวอย่างเลยแล้วกันนะ วิธีการทดสอบนะครับ ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าต้นไม้ของเราเนี่ยมีไรบุกนะครับ ก็คือให้สังเกตที่ใบนะครับ ใบเนี่ยมันจะมี แผล อันนี้เป็นใบใหม่ที่เพิ่งงอกออกมานะครับ แต่ว่างอกออกมาไม่นานเนี่ยใบมันก็ไม่สวยแล้วนะครับ คือมีสีที่ไม่สดใสตามที่มันควรจะเป็นนะครับ พอเราพลิกดูตามใบเนี่ยจะเห็นว่ามีแมลงเล็กๆมากๆ คือถ้าเกิดว่าไม่มองใกล้ๆมากจริงๆก็จะไม่เห็นนะครับ จุดเล็กๆสีแดงที่มันจะเดินได้นะครับ หน้าตาเนี่ยมันจะคล้ายๆแมงมุม คือชื่อภาษาอังกฤษของเขาเนี่ยชื่อว่า spider mite ใช่ไหมครับ มันก็คือหน้าตามันคงเหมือนแมงมุมแหละ ผมก็ไม่เคยเอาแว่นขยายไปส่องนะครับ แต่ว่าขนาดมันเล็กมากๆเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราพลิกไปด้านหลังใบก็จะเห็นชัดเลยนะครับ บางทีเขาจะชอบหลบอยู่ตามใบอย่างนี้นะฮะ ก็จะมีจุดขาวๆเล็กๆ ที่ถ้าเกิดสมมติเราไปจับมันก็จะหลุดออกมาอย่างนั้นนะคือไข่ของเขานะครับ ส่วนตัวของเขาเนี่ยก็เป็นตัวสีแดงเล็กๆเดินได้ แล้วก็บางทีเนี่ยจะมีใยด้วยนะครับ เป็นใยเล็กๆขาวๆ ใยเนี่ยก็คือว่าเขาทำใยออกมาเพื่อที่จะเป็นรังของเขาในการที่จะออกไข่ บางครั้งเนี่ย ใยพวกนี้เนี่ยมันก็จะกันน้ำเวลาสมมติว่าฝนตกอะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็จะได้มีการอยู่รอดในการฟักตัวออกมาได้นะครับ ซึ่งรู้สึกว่าระยะในการฟักตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้า วัน เวลาเขาแพร่พันธุ์เนี่ยเขาแพร่พันธุ์เร็วมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราสังเกตเห็นแล้วว่าต้นไม้ของเราเนี่ยมีปัญหาไรแดงบุกเนี่ยก็จะต้อง action อย่างเร็วนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะต้นไม้เราอาจจะตายไปก่อน หรือว่าระบาดไปยังต้นอื่นนะครับ จากที่ผมปลูกมานะครับ ต้นที่ไรแดงเนี่ยชอบบุกเนี่ยก็คือไอวี่นะครับ แก้วสารพัดนึก แล้วก็ต้นไม้ตระกูล Colocasia อย่างนี้เนี่ยโดนบุกบ่อยมากที่ผมปลูกมาเนี่ย Colocasia ทั้งนั้นเลยที่โดนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คืออยู่ในตระกูล Colocasia ด้วยแหละแก้วสารพัดนึกเนี่ยเราก็เคยเห็นว่าพวกคล้าเนี่ยก็มีประวัติว่าโดนไรแดงบุกด้วยเหมือนกันนะครับ นอกเหนือจากพวกต้นไม้ฟอกอากาศเนี่ยก็ยังจะมีพวกต้นกุหลาบนะครับ เพราะว่ากุหลาบเนี่ยปลูกอยู่ในบริเวณที่โดนแดดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีไรแดงบุก แต่ว่ากุหลาบเนี่ยด้วยความที่ปลูกเอาไว้ outdoor เวลาฝนตกลงมาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าให้ธรรมชาติช่วยบำบัดไปนะครับไปในตัว แต่ว่าต้นไม้พวกนี้เนี่ยผมปลูกเอาไว้ในร่ม เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่โดนฝนละชะล้างออกไปนะครับ ทีนี้อ่ะต่อมานะครับ พอเรารู้แล้วว่าต้นไม้ของเราเนี่ยโดนไรแดงบุกนะครับ วิธีการป้องกันของเรานะครับ ก็คืออย่างแรกเราควรจะแยกเขาออกมานะครับ พยายามอย่าวางต้นไม้เนี่ยให้อยู่ชิดๆกัน เพราะว่าถ้าเกิดวางอยู่ชิดๆกันเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะ แพร่ไปยังต้นอื่นได้นะครับ แต่พอดีว่าของผมเนี่ยมันไม่มีที่แล้วแล้วมันก็ต้องวางชิดกันเพราะยังไงมันอีตรงนี้มันโดนหมดเลยนะครับ เพราะมันเป็นพวก Colocasia หมดเลยที่ผมวางไว้ตรงพื้นตรงนี้นะฮะ อ่ะอันนั้นคือหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดสมมติคุณสามารถวางแยกได้ก็แยกออกมานะครับ แล้วก็รีบ action อย่างเร็วนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะยิ่งแพร่กระจาย อย่างที่สองนะครับก็คือว่าบางคนนะครับเขาจะบอกว่าเจ้าไรแดงเนี่ยเขาจะไม่ชอบความชื้นนะครับ ก็จะทำการเอาสเปรย์น้ำมาฉีดหรือว่าเอาน้ำเอาต้นไม้ไปล้างน้ำซึ่ง เอ่อบางทีมันก็ work บางทีมันก็ไม่ work เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมฉีดไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความแบบทนทานยังเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะมาแชร์วิธีการซ่อมวิธีการกำจัดมันนะครับ โดยการใช้สเปรย์ แต่ว่าทีนี้เนี่ยสเปรย์น้ำของผมเนี่ยจะใส่ส่วนผสมอย่างอื่นลงไปนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมนะครับก็คือหนึ่งฟอกกี้นะครับ ขวดฟอกกี้ที่สามารถฉีดพ่นละอองออกมา แต่พอดีผมมีเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้แบบนี้เพราะว่ามันสะดวกนะ แล้วก็ให้ใส่น้ำลงไปนะครับ ใส่น้ำเปล่าลงไป จากนั้นเนี่ยให้ใส่น้ำยาล้างจานลงไปสักกะเอามาประมาณ สามถึงสี่ ปั๊มก็ได้นะครับ ให้ถ้าเกิดว่าไซส์เนี้ยผมก็ใช้ประมาณ สามถึงสี่ ปั๊ม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้ฟอกกี้ขนาดเล็กกว่านี้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองเอ่อกะกะดูนะครับ ผมไม่ได้แบบมีอัตราส่วนที่ตายตัว ทีนี้เนี่ยจะให้เพิ่มอีกสิ่งหนึ่งเข้าไปนะครับ สิ่งที่ผมจะเพิ่มเข้าไปในในใน solution นี้ก็คือแอลกอฮอล์ครับแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์เนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะไปช่วยฆ่าเขาเหมือนกันนะส่วนน้ำยาล้างจานเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เขาเนี่ยเอ่อเหมือนกับอยู่ในน้ำแล้วก็แบบโดนจมน้ำหายใจไม่ออกแล้วมันเขาก็จะตายอย่างนั้นนะครับ ผมพยายามที่จะไม่ใช้พวกสารเคมีอย่างพวกยาฆ่าแมลงหรือว่ายาอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะว่าไม่อยากจะให้มันมีอันตรายต่อแบบผมเองอ่ะเออมนุษย์เองนะก็เลยพยายามใช้อะไรอย่างนี้ดีกว่านะปลอดภัยกว่านะครับผมก็จะกะลงไปเหมือนกันนะก็เทไปสักประมาณครึ่งหนึ่งของขวดที่เหลืออยู่ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เหลือเท่านี้ก็เทลงไปกะๆเอานะครับ อืม นะครับ เทลงไปเรียบร้อยแล้วก็จากนั้นนะครับผมก็จะ เขย่าให้เท่าๆกันนะครับให้ทั่วๆจากนั้นนะครับผมก็จะ ปั๊ม เราก็นำไปฉีดใบนะครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำว่าให้มีก็คือแปรงเก่าๆนะครับพอดีว่าผมมีแปรงแต่งหน้าเก่าๆที่ไม่ได้ใช้แล้วที่มันมีความแข็งนิดนึงนะครับแล้วก็เลยเอามาใช้อันนี้แหละมาใช้ในการปัดเขาออกนะครับเพราะว่าถ้าเราฉีดอย่างเดียวแล้วไม่ทำการปัดเขาออกเนี่ยบางทีมันจะไม่ทั่วถึงนะครับก็เลยต้องใช้อุปกรณ์เสริมถ้าไม่ใช้แปรงอันนี้ก็ใช้พวกแปรงสีฟันเก่าๆก็ได้นะครับแต่อย่าเอาที่มันแข็งเกินไปแต่ก็อย่านุ่มเกินไปเหมือนกันนะเพราะถ้าเกิดนุ่มเกินไปมันก็จะไม่ work ถ้าเกิดแข็งเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดใบของเราเนี่ยมันจะมีแผลนะครับเพราะฉะนั้นเลือกที่แบบกลางๆแต่อย่างของผมเนี่ยมันคือแปรงแต่งหน้าที่ไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะยังไงก็ไม่ได้ใช้แต่งหน้าอยู่แล้วก็มาทำอย่างนี้นะครับเวลานั้นเราก็ฉีดลงไปนะครับ จากนั้นนะครับผมก็เอาแปรงเนี้ยกวาดไปตาม ใยของใบไม้อะ เหตุผลเลยที่ต้องใช้ควรใช้แปรงกับพวกแก้วสารพัดนึกเนี่ยเพราะว่าใบของเขาเนี่ยมีความหยักมีความหลุมลงไปบางทีเราเอามือไปเขี่ยอย่างนี้เนี่ยไม่โดนตัวนะครับมันก็จะไม่หายสักทีนะครับการใช้แปรงอย่างนี้เนี่ยมันก็ช่วยทำให้ไปถึงชอนชัยพวกซอกเล็กๆน้อยๆได้อย่างดีนะครับอ่าเดี๋ยวผมฉีดแปรงนี้อีกด้วยให้แปรงเปียกนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ทำการ ปาด กวาดไปให้หมดนะครับ กำจัดไป ให้ทั่วนะครับให้ทั่วทั้งใบเพราะว่า ตามขอบขอบใบพวกนี้ก็ต้องทำนะครับปัดปาดไปนะครับให้ละเอียดนะครับ จากนั้นเนี่ยพอด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมว่าด้านหลังเนี่ยก็ตัวดีที่มันเป็นสิ่งที่มันจะชอบซ่อนนะครับแล้วก็ จะทำด้านหลังไปด้วยนะครับ ผมก็จะฉีด มันจะเลอะเทอะนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องยอมนะครับ เพราะว่ามันทำร้ายต้นไม้ให้ของของเราเนี่ยให้ไม่สวยงามนะครับ ใบที่งอกออกมาใหม่เนี่ย มันก็จะมีแผลแล้วก็มันจะแคละแคละแก่นแก่นนะ ไม่ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องจัดการเขา ให้ต้นไม้ของเราเนี่ยอยู่กับเรานานๆ พวกตามก้านพวกนี้ก็ต้องทำนะครับ เนี่ย เนื่องจากตัวของเขาเนี่ยเล็กมากๆเลยนะฮะ บางทีเนี่ยเราคิดว่ามันแบบครบแล้วแค่ฉีดฉีดไปเนี่ยมันก็ตาย แต่จริงๆแล้วมันไม่ตายมันหลบได้นะครับ อ่ะเสร็จไปแล้วหนึ่งใบนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ โอเค ผมทำการเช็ดใบแล้วก็ใช้แปรงเนี่ยปัดเจ้าตัว solution เนี่ยไปที่ใบไม้ของเขาครบทุกใบแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็เพิ่งนิ่งดูดายนะครับ เราก็เฝ้าระวังเขาทุกวันนะครับ พรุ่งนี้เราก็มาดูอีกทีว่ายังมีหลงเหลืออยู่หรือเปล่า ถ้ามีเราก็ฉีดอีก แต่ว่าผมแนะนำว่า ควรจะทำวิธีการอีกกวาดใบเช็ดใบเนี่ยซ้ำนะครับ อีกประมาณ สาม หรือว่า ห้า วันนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการตัดวงจรของการแพร่กระจายการขยายพันธุ์ของเจ้าไรแดงอย่างนี้นะครับ จะบอกว่ามันไม่มีวิธีการกำจัดไรแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถึงเรากำจัดตรงนี้ไปให้เคลียร์ปุ๊บพอลมพัดมาเขามาอีกมันก็มีโอกาสที่จะกลับมา เพราะฉะนั้นเราก็ยังต้องเฝ้าระวังกันต่อไป แล้วก็ใช้ solution ในนี้เนี่ยกำจัดนะครับ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไปหาสารเคมีหรือว่ายาฆ่าแมลงอะไรมากำจัดมันนะครับ ยังไงมันก็ไม่มีทางที่จะหายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่บอกมันเป็นอะไรที่เป็น สิ่งที่กำจัดยากนะครับ เหมือนกับเวลาเราปลูกต้นไม้ปลูกพวกกุหลาบแล้วผีเสื้อบินมาไข่แล้วมีหนอนมีบุ้งออกมาอย่างนั้นนะก็ก็กันไม่ได้อยู่ดี แต่ทางทางนี้เนี่ยผมมาบอกตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะบอกแชร์วิธีการป้องกันและวิธีการกำจัดของเขานะครับเอ่อไม่ต้อง panic เวลาใครที่เจอปัญหานี้แล้วเนี่ยยังพอมีทางออกได้นะครับ อย่าไปกลัวว่าเฮ้ยมันจะต้องตายแน่เลย คือถ้าเกิดสมมติว่าเราเจอแล้วเรา action ทันเนี่ยมันก็จะกู้ชีวิตได้อย่างต้นนี้เนี่ยเคยโดนบุกมาแล้วรอบนึงผมก็ยังกู้ได้แล้วต้นนี้ก็พอเขาเริ่มฟื้นนี่ก็โดนบุกใหม่นะครับเราก็ต้องสู้กันต่อไป ผมว่ามันก็คงเป็นเสน่ห์ของการปลูกต้นไม้แหละที่เราจะต้องประคับประคองให้เขางอกงามกันไปต่อไปนะครับทีนี้หลังจากนี้เนี่ยผมก็จะรดน้ำต้นไม้เขาแล้วก็จะคอยเฝ้าระวังนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยผมคงจะอัปเดตอาการเขาทาง INSTAGRAM อีกทีนึงนะครับยังไงก็ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็ไปติดตามดูได้นะครับใน INSTAGRAM ของผมผมบางทีผมจะลง story เกี่ยวกับต้นไม้อะไรอย่างนี้เนี่ยก็ติดตามกันได้นะครับหรือมาทักหลังไมค์กันก็ได้นะครับมาคุยพูดคุยกันเรื่องต้นไม้ได้นะครับ ผมหวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะมีประโยชน์นะครับถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าข้อเสนอแนะอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับแล้วเรามาดูกันว่าวิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย